สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้มีของมาเข้าอีกแล้วนะครับ ของสิ่งนั้นก็คืออะไร กระเป๋าข้าง Ortlieb นี่ ก่อนหน้านี้ซื้อ คู่หน้าไปแล้วนะครับนะ แล้วก็กระเป๋าแฮนด์ไปแล้ว ทีนี้มันเหลือกระเป๋าด้านหลังนี่แหละที่ว่า ซื้อต้องซื้อนะมันจะได้ครบเซตกันก็เลยไปซื้อตัวนี้มา ตัวนี้จะเป็น อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูรุ่นก่อน Black Roller Classic นะครับนะ ข้างหนึ่งน่าจะอยู่เท่าไหร่วะ 40 ลิตรนะครับนะ2ใบก็น่าจะ 80 ลิตรเนาะ เป็นสี Alpha Black นะ ก็จะเข้ากับสีที่ซื้อมาก่อนหน้านี้อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะแล้วเรามาใส่ทำไมถึงซื้อเป็น Ortlieb เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยรีวิวให้ดูแล้วตอนที่ปั่นไปเที่ยวเนาะ มันสามารถที่จะถอดกระเป๋าออกได้ ระบบล็อกมันนะ มันหิ้วขึ้นมันก็หลุดออกเลยนะ เผื่อบางทีไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์อะไรเงี้ยนะ มันก็สามารถที่จะยกออกได้ แต่เชื่อหรือไม่จักรยานจริงๆอ่ะหลักๆอ่ะซื้อมาทำอะไรวะเอามาออกกำลังกายนะ บอกไว้ก่อน แต่พอเอิร์ธแม่งปั่นแนว touring ไง ปั่นไปปั่นมารู้สึกมีความรู้สึกว่าต้องแต่งให้มันเป็นแนว touring นะ มันก็คือผลพลอยได้นั่นแหละ <laughs> เหมือนเบื้องต้นก็ต้องถอดกระเป๋าตัวนี้ออกก่อน กระเป๋านี้เป็นของ Decathlon นะครับนะ ยี่ห้อ Loop คือ เวลาใช้งานปั๊บเวลามันถอดเนี่ยมันจะถอดมันจะระบบมันจะยังไม่ใช่เป็นระบบแบบว่า เขี้ยวล็อกเหมือน Ortlieb นะ เพราะฉะนั้นพอเวลาถอดปั๊บมันก็เป็นระบบหนามเตยใช่ไหม มันเวลานี้มันก็จะถอดยากนิดนึงนะ มันก็ต้องมานั่งแกะหนามเตยต้องเอามือล้วงอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ต้องมายกขึ้น ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับของ Ortlieb Ortlieb นี่มันคือแบบมันพร้อมถอดอยู่แล้วนะ แต่แบบนี้มันถอดยากมันก็ไอ้แล้วตัวนี้มันไม่ได้กันน้ำด้วยนะครับนะ กล่อง Ortlieb มันจะกันน้ำอ่ะเราก็ถอดออกมา นี่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะเราก็เอาวางไว้ก่อน เสร็จแล้วใบที่ให้มามันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะไซส์ คือใหญ่กว่าใบหน้าหน่อยนึงนะครับนะแล้วก็จะมีเว้าเฉียง นะสำหรับแบบว่าอะไรเวลาปั่นหลบเดี๋ยวผมขอประกอบแป๊บหนึ่ง ก็เอาไว้ใส่ของอะเนาะหนักนะเนี่ยมันเป็นพลาสติกมันเป็นเหมือนมันเป็น PU อะเนาะมันหนักนะครับนะ ก็จะได้เข้าเซตกันสีเดียวกับคู่หน้าเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์อะไรมา มีอุปกรณ์ชาร์จแบตนะครับนะ เดี๋ยวขอดูตัวนี้ก่อนนิดนึงมันจะมีอะแดปเตอร์นะตามที่เห็นแบบนี้นะเราก็ต้องไปดูว่าไอตัวของข้างเราเนี่ยมันอะแดปเตอร์มันเท่าไหร่เราก็มาวัดเนี่ยเห็นไหม นี่โอเคมันก็จะมีบอกตัวนี้10 มิลนะแกนเหล็กนี่นะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้ใส่เข้าไปที่เขี้ยวของตัวนี้ นะเราก็ใส่ล็อกเข้าไปอ่ะเนี่ยตามที่เห็นมันจะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้นะ10 มิลนะใส่ให้ถูกฝั่งแล้วมันจะมีหน้ามีหลังนะครับเราก็ยกตัวนี้ขึ้นแล้วเราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปแล้วมันจะล็อกของมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ล็อกละเห็นไหมโอเคเราก็ใส่เข้าไปให้มันครบทุกอันนะครับนะมันจะมีตัวนี้มันจะมีข้างละ2อันนะ เราก็ใส่นะ ส่วนอันอื่นมันก็จะมีขนาด8มิลนะ8มิลแล้วก็12มิลนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลือกให้ถูกไซส์มันก็จะให้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มาแล้วนะครับสำหรับแบบว่า ใส่กับตัวที่เป็นอะไรนะ ให้มันถูกกับตัวที่เป็นไอช่องตัวคานเหล็กของเรานะครับนะตัว rack นะ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับนะ10เสร็จแล้วเดี๋ยวเรายกแขวนครับ ผมชอบระบบ Oslid นะมันง่ายนะ ยกแขวนแล้วเราก็จัดการที่ ล็อกตัวนี้ให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูมาลองยกแขวนดู ปรับร่องตรงนี้ให้มันแบบว่าเข้ากับรถด้วยนะ นี่มันมาแทบจะได้เลยนะ เราก็เลือกปรับเอาให้มันตรงล็อกแล้วกัน อันนี้ติดหน่อยหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวต้องขยับหน่อยหนึ่ง เวลานี้เราก็เปิดตัวนี้ งัดขึ้น แล้วเราก็เลื่อนได้ เดี๋ยวผมลองดูนิดนึง นี่ไงใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดตอนนี้ครบชุดไปแล้วเนาะ คู่หลัง1ใบไอ้2ใบนะครับนะ คู่หน้าอีก2ใบนะครับนะแล้วก็มี กระเป๋าใบหน้าอีก1ใบกระเป๋าหน้าแฮนด์รวมทั้งหมดเป็น1 2 3 4 5ใบนะครับ ส่วนตัวคิดว่า5ใบนี้น่าจะเหลือเฟือแล้วแหละนะครับนะอันนี้ผมพยายามลองปรับแล้วนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดู นะ พยายามลองปรับแล้วแต่ว่ามันไม่ได้เว้ยเฮ้ย นะ นี่เดี๋ยวจะถอดให้ดูนี่เวลาถอดมันระบบมันง่ายไงมันก็ยกโคมขึ้นมาแล้วก็เลื่อนออก นี่แล้วก็ได้เลยจริงๆมันจะมีแล็กมันจะมี2ชั้นเห็นไหม มันจะมีชั้นบนกับมีชั้นล่างผมลองใส่ชั้นล่างแล้วตรงนี้ มันใส่แล้วมันเหมือนมันไม่ได้เว้ยนะ มันไม่ได้ผมก็เลยไม่เอานะครับนะผมก็เลยขยับขึ้นมาเป็นชั้นบนแทน เวลาใส่ก็เสียบเข้าไปก่อน พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ ปึ๊บเข้าไป แป๊บนึงนะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วแค่นี้มันก็ล็อกแล้วนะครับนะก็พร้อมออกเดินทางได้เวลาไปถึงที่หมายก็ยกขึ้นแล้วก็ไป เผื่อบางทีแบบยกเอาของอะไรใส่เต็นท์นะครับนะเดี๋ยวผมจะย้ายของจากกระเป๋านี้มาใส่ในนี้นะอ่ะก่อนจะย้ายเดี๋ยวจะมีอะไรอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับนะ มันก็คือแผงโซลาร์เซลล์เด้ มันคือแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมเพิ่งไปซื้อมานะครับนะ เป็นของ Nitecore นะ Nitecore ตัวนี้จะเอาไว้เวลาแบบออกเดินทางพาดจักรยาน นะแบบนี้นะนี่ เห็นไหม พาดจักรยานแบบนี้นะ เห็นไหม เราก็พาดไปพาดเสร็จปุ๊บเราก็เสียบสายชาร์จไป เดี๋ยวต้องหาวิธียึดอีกนิดนึงนะครับนะ แล้วก็เสียบต่อกับ power bank ครับน่าจะจบนะตัวนี้ก็จากที่ลองดูถือว่าตัวนี้ใช้ได้ดีนะเป็นแบบระบบ fast charge ด้วยนะ5โวลต์3แอมป์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะให้ดู มันมีบอกอยู่ตัวนี้ เห็นปะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือตอนนี้ว่าจะใส่อุปกรณ์แคมปิ้งพวกนี้เข้าไปหมดหรือเปล่านะครับนะ ชิ้นแรกก็คือ แผ่นรองนอน นะเป็นแบบรังไข่ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาดไว้อยู่บนหลังนี้ก็ได้ หลังจักรยานเรามัดเอานะครับถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นถามว่าทำไมไม่ใช้แบบเป่าลม ใช้แบบเป่าลมไม่ขี้เกียจซื้อแบบนี้เลยถูกนะพังแล้วซื้อใหม่ จริงๆก่อนหน้านี้ผมใช้ตัวนี้ถ้าที่เห็นที่ผมไปทริปอ่ะ อันนี้เป็นแบบบางนะคิดผมลองนอนแล้วไม่สบายปวดหลังผมเลยไปดูมันมีแบบเป็นรังไข่ รังไข่ที่เป็นแบบนี้นะ มันก็จะนอนสบายกว่าเพราะตัวนี้ Naturehike นะมันจะมีหนามีบางนะครับนะ ตัวหนานี่มันจะอยู่ประมาณสัก 1.5 เซนแต่ตัวนี้ตัวบาง 1.5 เซนแต่ตัวนี้ตัวหนาประมาณ 2.5 เซนเพราะฉะนั้นก็นอนสบายแน่นอนนะครับนะ1ชิ้น ถัดมาคือเต็นท์ นี่เปิดใหม่เลยนะนี่ เบิกใหม่เลย Naturehike Monka 2 เดี๋ยวค่อยไปกางให้ดูตัวนี้ก็ประมาณ2โลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับนะ ซื้อของศูนย์ไทยแม่ง 5,900 ถ้าสั่งจากจีนประมาณ 3,000 ตอนโปรนะ12 12โอ้โหแม่งโคตรถูกประหยัดไปได้หลายแต่ไม่มีประกันไม่เป็นไรเต็นท์พวกนี้ เดี๋ยวใช้ไปปี2ปีก็เสื่อมแล้วนะครับนะก็เลยไม่ได้คิดว่าจะต้องซื้อแพงแล้วก็คิดว่าไม่ได้ขายต่อเพราะก่อนหน้านี้ที่เอาตัว Naturehike จักรยานมามันก็อะไร เอามารีวิวให้ดูอ่ะผ่านไป 4-5 ปีมันเปื่อยหมดละนะครับก็เอาไปบริจาคเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็เลยกะว่าตัว1คนมันเล็กไปก็เลยซื้อ2คนมาเพื่อเก็บของอันนี้ก็เป็นแผ่นรองนั่งนะครับนะ ก็มีหมอน2ใบ นะเสร็จแล้วก็มีถุงนอนที่เพิ่งไปเบิกมา ถุงนอนเพราะว่าไม่ได้แคมปิ้งนานเลยก็เบิกอันนี้จริงๆเซตนี้อุปกรณ์ที่เอามาให้ดูนี่คือจะไปภูกระดึงแต่เดี๋ยวผมจะมาลองใส่ใน จักรยานตัวนี้ก็เป็น insert เป็นโทษทีเป็น liner นะเป็นถุงนอนเหมือนกันเป็น liner แต่เดี๋ยวผมดูก่อนคือถ้ามันร้อนอากาศไม่ได้หนาวมากก็เอาแต่เฉพาะ liner ไป นะ liner ไปน่าจะเอาอยู่อุณหภูมิประมาณสัก20อะไรเงี้ยสบายๆแต่ตัวนี้เผื่อเจอที่หนาวมากๆอะไรเงี้ยไปภูกระดึงก็อาจจะต้องเอาตัวนี้ไปเพราะตัวนี้ได้ comfort ที่ 10นะ10องศานะครับนะ limit มันที่5องศาก็น่าจะบ้านเราน่าจะเหลือเฟือแล้วแหละนะ คงไม่มีอะไรจะหนาวมากขนาดนั้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแพ็คใส่กระเป๋าดูว่ามันแพ็คได้หรือมันแพ็คไม่ได้นะครับ ไปไปมามาของนี่เริ่มเยอะแล้วนะครับนะ ของเริ่มเยอะ บอกก่อนนะอุปกรณ์ที่เอามาเนี่ยไม่ได้กะว่าจะเอาไปแคมปิ้งนะเว้ยไม่ได้เอาไปปั่นจักรยานเที่ยวนะ เอาไว้สำหรับเวลาไปนี่ เอาไว้สำหรับเวลาไป เดินป่าเพราะเดี๋ยวผมจะไปเดินป่าภูกระดึงต้นปีนี้นะครับนะไอ้ต้นปีหน้านะ ทีนี้ก็เลย ระหว่างที่เราจะไปเดินป่าเราก็จำเป็นที่จะต้อง set up อุปกรณ์นะครับนะเพราะว่า เดี๋ยวเวลาปั่นไปจะใส่อุปกรณ์พวกนี้ไปด้วยถ่วงน้ำหนักไปนะให้มันหนักไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมานั่งเซตว่าอันไหนใส่ซ้ายอันไหนใส่ขวาเนาะ balance ให้น้ำหนักให้มันดี ถามว่าต้องชั่งไหมอาจจะต้องชั่งนะเพื่อที่จะ balance ข้างหลังก็จะใส่เป็นพวกอุปกรณ์ camping เนาะ ถุงนอนแผ่นรองนอน อะไรพวกนี้นะที่มันจำเป็นนะครับนะเราก็ใส่ไป อัดเข้าไป นะพวกหมอนมุ้งพวกอะไรพวกนี้นะซึ่งมันก็ไม่เยอะนะมันก็มีเต็นท์มีถุงนอนนะ แล้วก็มีหมอน แล้วแผ่นรองนอนอันนี้ก็คือจบแล้วแหละนะ จบแล้วข้างหนึ่งโอ้ยเหี้ยแม่งหนักใช้ได้ว่ะนะ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วเลยแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์ชาร์จนี่เห็นไหมอันนี้ก็ใส่ไปฝั่งนี้ก็ได้นะครับนะ ใส่ให้มันดูโป่งๆแล้วก็จะมีพวกนี่แผ่นรองนั่งแผ่นรองนั่งอาจจะไปไว้กระเป๋าหน้าก็ได้แต่ไม่เป็นไรส่วนกระเป๋าหน้านี่เวลาเดินทางน่าจะไว้ใส่พวกเสื้อผ้ามากกว่านะครับนะเพราะว่า เวลาไปนอนเนาะแยกกระเป๋ากันให้ชัดเจนโอ้นี่ใส่เต็นท์เข้าไปแล้วมันจะม้วนได้ป่าวะ เดี๋ยวลองดูดิ ม้วนเสร็จแล้วมันก็จะตึงๆหน่อยนึง เฮ้ยยังพอได้อยู่เว้ย โอ้ดูเป็นจักรยาน touring ขึ้นมาทันทีเลย <laughs> โอ้ได้อยู่ด้วยนี่นี่แหละเดี๋ยวพอเซ็ตอุปกรณ์ครบอย่างนี้เสร็จปุ๊บมีอะไรเกิดขึ้นเอาไปปั่นเว้ย นะเอาไปปั่น ร่างกายจะได้แบบแข็งแรงหน่อยนะแบกน้ำหนักเลยเนี่ยตอนเนี้ย แบกน้ำหนักเที่ยวเลยแบกน้ำหนักปั่นซ้อมเลยปั่นออกกำลังกายเลยนะครับนะ พัว เป็นยังไงไหนลองดูหน่อยดิ เริ่มสวยละ เริ่มสวยเริ่มสวยโอเค ทรงเริ่มมา ทรงเริ่มมา ได้ละหนึ่งข้าง อันนี้ก็ม้วนลงไป อุปกรณ์สูบลมปะยางอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อย set up กันอีกทีหนึ่ง นะครับ อู้รถแม่งหนักเลยว่ะรู้สึกได้เลยว่ารถแม่งหนัก หนักเลยแหละ ปั่นไปจะไหวเหรอวะ ยิ่งรถหนักยิ่งปั่นแม่งยิ่งซ้อมนี่จะไหวเหรอวะโอเค ประมาณนี้ โคตรเยี่ยมเลยอันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่อันนี้ไว้นี่ เขาไว้ยังไงเวลาไว้เขาไว้ขวางนี้ใช่ไหม โอ้นี่เขาไว้ขวางนี้ใช่ไหม โอ้แค่นี้แม่งล้อหน้าลอยแล้วอ่ะ แค่นี้ล้อหน้าลอยแล้วอ่ะ จะไปไหวเหรอวะ ท้ายหนักเลยอ่ะโอ้ถ้าปั่นอย่างนี้แม่งรับรองได้เลย นี่ยังไม่รวมพวกของที่อยู่ในนี้อีกนะนี่ ของที่อยู่นี้พวกยางอะหลงยางอะไร ตอนนี้รถต้องไม่หนักไม่ต่ำกว่า รวมรถแล้วนะ คิดว่าน่าจะต้องไปไม่ต่ำกว่าใกล้ๆ30 โลอ่ะเฮ้ย น่าจะประมาณสัก30 โลได้อยู่นะอ่ะโอเค ประมาณนี้ มาอัปเดตรถกันนะครับนะเดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองปั่นดูนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง โอ้เรียบร้อยใส่เสร็จแล้วมีการแก้ไขนิดหน่อยนะครับนะ จากตอนแรกที่ใส่ขอบบนนะขอบบน ก็เลยเปลี่ยนมาใส่เป็นขอบล่างแทนนะครับนะเห็นไหม เพราะว่าขอบบนเนี่ยมันในนี่ไง พอใส่เสร็จปุ๊บนะ เนี่ย ขอบบนตัวเนี้ยเห็นไหมเกาะขอบบนปั๊บมันจะพอเราวางของบนหลังอานตรงเนี้ยนะมันจะวางแล้วมันจะติดกระเป๋าผมก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นขอบล่างแทนนะครับนะ พอเกาะเป็นคานล่างปั๊บข้างบนมันก็วางตัวนี้ได้เวลายกกระเป๋าออกมันก็ไม่ติด อ่ะตอนนี้น่าจะเป็น full load ยังไม่ full load หรอกนะครับแต่ก็เกือบเต็มแล้วแหละนะครับตอนนี้นะสำหรับแบบปั่นในประเทศไทย ปั่นออกกำลังกาย เดี๋ยวผมจะไปลองปั่นดู ใส่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยว่ามันกี่กิโลเดี๋ยวผมหาวิธีชั่งดูก่อนว่ามันได้กี่กิโลนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดู ผมก็ไม่รู้จะชั่งยังไงผมเลยเอาจักรยานมาวางไว้อยู่บนตาชั่งนะตอนนี้ล้อมันยังไม่ลอย มันล่อไปเท่าไหร่27แล้วเนาะเดี๋ยวต้องรอดูตอนที่ยกล้อหน้าลอยให้มันอยู่บนตาชั่งทั้งหมดมันจะหนักทั้งหมดกี่กิโล อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกัน ตอนนี้ที่เห็น 27.5 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองยกกดให้ล้อหน้ามันลอยดูมันจะได้น้ำหนักที่แท้จริง โอ้เท่าไหร่ ประมาณ30 34ประมาณนี้แล้วกันนะตอนนี้จักรยานหนักไปหมด 34.3 นะครับนะ โอ้โห 34.3 โคตรหนักอะปกติ จริงๆแต่จริงๆอะทัวริงมันหนักได้มากกว่านี้นะได้ถึง 60-70 โลเลยนะ เวลาเขาแบกกันนะที่พวกฝรั่งแบกโหดๆนะแต่ผมว่าผมจะแบกประมาณไม่เกิน40 โลนะครับนะเพราะว่าผมปั่นอยู่แถวๆนี้แหละเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองปั่นด้วยการแบกสัมภาระไป34 กิโลนะครับนะ บวกกับน้ำหนักตัวผมนะน้ำหนักตัวผมประมาณสัก76ก็อยู่ราวๆประมาณ110 โลเนาะโอ้โห ใช่ไหม76 34 110 โลซึ่งโดยปกติพวกเสือหมอบนี่อย่างมากก็แค่เท่าไหร่ 8-9 โลนี่ก็โอ้โห นะประมาณนี้ค่ามาตรฐานนี่หนักมากกว่าอีกประมาณเกือบ20กว่าโลนะเดี๋ยวเราดูว่าเวลาปั่นแล้วมันจะหนืดแค่ไหนนะครับนะมันจะหน่วงขนาดไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวออกไปปั่นกันดูว่าวันนี้เป็นยังไง เกือบจะ full load ละยังขาดของอีกประมาณสักนิดหน่อยน่าจะจบที่เราประมาณสัก40ต้นๆนะครับโอเคครับ อ่ะออกมานอกเมืองละ ความรู้สึกที่ได้ลองหลังจากโหลดน้ำหนักเยอะขึ้นกว่าเดิมที่ด้านท้ายนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ในกระเป๋าแทบจะไม่มีของ ไม่ได้ใส่อุปกรณ์อะไรเข้าไปเลย กลายเป็นว่า ตอนนี้พอมีน้ำหนักถ่วงท้าย รถจากที่เคยตกหลุมแล้วก็แรกดังบึกปักบึกปักบึกปัก เหมือนพอมันมีน้ำหนักว่ามันกดอะเวลามันกระแทกมันก็แบบ นุ่มไปเลยนะนี่แปลกแปลกแปลก feeling แม่งนุ่มไปเลย รถเหรอ รถก็ได้ไปได้เรื่อยๆ แต่รู้สึกว่าหนักนะ รู้สึกได้เลยว่ามันหนักนะครับนะ มันแบบกระชากไม่ได้อะกระชากไม่ออกเลยอะนะ น่าจะเป็นเพราะน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นเยอะเนาะ น่าจะสักเกือบ10 โลได้บ้างนี่ที่ใส่อุปกรณ์เข้าไปอะนะ มันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่ามันกระชากไม่ได้ แต่มันไหลอยู่ ไหลใช้ได้อยู่นะครับนะ แต่คิดว่าถ้าปั่นขึ้นเขานี่ ลิ้นห้อยแน่นอนนะ น้ำหนักเยอะๆนี่ แรงโน้มถ่วง ตามแรงโน้มถ่วงเนาะ ยิ่งหนักยิ่งอะไร ยิ่งหนักยิ่งแรงโน้มถ่วงเยอะขึ้นยาก นะ แต่ทางราบๆดี น่าจะได้ในเรื่องของโมเมนตัมนะแรงเฉื่อย นะเวลามันหนักๆปั๊บมันน่าจะไหลได้ดีกว่านะแต่จะต้องเผื่อระยะเบรกไว้ด้วยนะครับนะเพราะว่า แม่ง รถหนักก็ต้องเบรกได้นะ รถหนักก็ต้องเบรกได้ระยะมากขึ้นใช่ไหมเพราะไม่เหมือนกับรถเบาเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนดีๆเดี๋ยวขอปั่นไปนิดนึง ก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไง โอ้ยชอบดีเว้ยไหลดี 23.7 ไหลยาวๆเลย แม่งดีเว้ย โหลดหนักแล้วไปได้เว้ยเฮ้ย โหลดหนักแล้ว ไหลใช้ได้อยู่นะครับนะ เติมนิดเดียวไปเรื่อยๆนะครับนะ หมาไล่หาเอ้ย ถ้าหมาไล่ต่อไปงานเข้าเลยกระชากไม่ออก <laughs> รถมันหนืดนะมันต้องไปตามรอบนะครับนะ มันไม่เหมือนกับรถเบานะ และด้วยสไตล์รถมันแบบทัวริงด้วย พอกระชากเสร็จปุ๊บมันไม่ได้ว่ามันจะออกกันแบบปึ๊ดป๊าดนะ มันไหลไป ยิ่งรถหนักแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงนะเล่นเกียร์ไล่รอบไปเรื่อยๆนะครับนะแต่พอเวลามันติดเขาเรียกว่านะ มันติดรอบแล้วอ่ะ เจอทางเรียบๆไม่มีเนินไม่มีลมอะไรอย่างเงี้ยนะพอรอบมันติดปั๊บ ควงขานิ่งๆโหแม่งไปได้ยาวๆเลยนะครับนะ นี่ยังโหลด คิดว่าน่าจะโหลดได้อีกประมาณสัก อย่างที่บอกประมาณสัก40ต้นๆไม่เกินนี้ นะถ้าเกินนี้รู้สึกว่ามันจะโหลดไปอีกนิดนึงละนะ กลัวเวลาแบบ ต้องยกรถข้าม สิ่งกีดขวางอะไรพวกเนี้ยนะ กลัวว่ามันจะยกไม่ไหว โอ้แม่งนุ่มเว้ย ปั่นประมาณรอบขาประมาณสักเท่าไหร่73ความเร็ว22 23นี่ เติมไปเรื่อยๆนะ เติมประคองเอาไว้ เลทวันนี้พุ่ง เพราะอะไร อากาศแม่งร้อน ไม่น่าเชื่อนะ ว่าอะไร นี่คือฤดูหนาวนะครับนะ แปลกไหมโดยปกติ ฤดูหนาวนี่มันช่วงนี้มันช่วงธันวาแล้วเนี่ย วันนี้วันที่14ธันวา66นะ โอ้ ยังไม่เลยนะ ยังไม่หนาวเลยอ่ะโอ้ แม่งร้อน อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้นะครับนะ แต่รู้แต่ร้อน นะครับนะ อันนี้มาปั่นลองรถนิดเดียว นี่ไงไหลไป รอบขา74ความเร็ว23นะไปไงพอได้ไหม โอ้ถ้าไหลแบบนี้ชอบเลยครับผม โอ้ยถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้ หลังจากที่ไปลองมาก็ถือว่าโอเคนะครับมีความรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกผมนะพอมันหนักอะนะ มันก็เหมือนกับมันนุ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับนะแล้วก็การปั่นมันก็ไหลเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่าเวลามันออกตัวหรือว่าเวลามันจะเพิ่มความเร็วเนี่ย มันจะไปแบบ จวดไปเลยไม่ได้นะมันจะค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นไป เดี๋ยวผมจะลองมาชั่งดูว่าถ้าเอากระเป๋าออกหมดทั้ง4ใบเนี่ยรถเปล่า5ใบดิ รถเปล่ามันจะหนักกี่กิโลนะครับนะโอเคเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่ารถเปล่ามันจะหนักกี่กิโลนะครับนะ เนี่ยพอมันได้เป็นระบบอะไรนะ ระบบของตัวที่เป็นออสลิดแล้วอ่ะมันง่าย เวลาเราถอดออกมันง่าย นะครับเดี๋ยวตั้งขาตั้งก่อน เนี่ยมาถึงปุ๊บเราก็ดึง ยกขึ้น ปั๊บหลุดแล้ว1ใบ หลุดแล้ว2ใบเห็นนะ ถอดออกง่ายๆถอดแล้ว2ใบ ใส่ไว้ก่อน เสร็จแล้วก็มาเหลือ บริเวณที่เป็นด้านท้ายเห็นไหมจะยกออกอีก2อัน นี่ใบละ1แล้วก็ยกตรงนี้ออกอีกอันหนึ่ง ใบละ2ง่ายไหม4ใบละทีนี้เดี๋ยวมันเหลือใบด้านหน้า เหลือใบด้านหน้าเดี๋ยววางไว้ก่อน ใบด้านหน้าก็ถอดง่ายนะ เนี่ย ใบด้านหน้านี้ก็ถอดง่าย นะครับก็ไม่มีอะไรเนาะ ตัวนี้ผมเลือกแบบเป็นตัวที่มันมีกุญแจล็อกนะครับนะ แต่จริงๆแม่งพอใช้งานจริงไม่จำเป็นก็ได้นะไอตัวที่เป็นกุญแจล็อก ใส่เข้าไปแล้วเราก็หมุนออกแล้วเราก็กด เสร็จแล้วเราก็ยกออก นี่ทั้งหมดเท่าไหร่5ใบแล้วที่เอาออกดิอยู่นี่เห็นไหม เอาออกไปแล้ว5ใบวางไว้ก่อน นะครับนะแล้วเดี๋ยวจะเอาตัวไหนออกอีก เดี๋ยวจะเอาพวกกระติกน้ำอะไรออกให้หมดแล้วก็พวกนี้ ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเอาออกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชั่งกันว่าทั้งหมดจะได้ทั้งหมดกี่กิโลนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ถอดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาลองชั่งดูว่าเป็นยังไงนะครับนะ ตอนนี้ยังไม่ยกล้ออยู่ที่เท่าไหร่14ใช่ไหม 14.8 15 15 โลเดี๋ยวจะลองยกล้อดูว่าได้เท่าไหร่ นี่นะ เดี๋ยวนะ ลองยกดู 20 โลเว้ย20 โล นะ 20.75 เพราะฉะนั้นก็อะไรโอ้โห สัมภาระก็ไม่ได้หนักนี่หว่า สัมภาระทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่14 โลแค่นั้นเองนะครับนะ อ้าวอย่างนี้ถ้าสัมภาระ14 โลผมก็ยังสามารถเพิ่มน้ำหนักได้อีกพอสมควรเลยนะนี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสัมภาระก็อาจจะไปได้ถึงประมาณ30ใช่ป่ะ30บวกตัวรถอีก20 30อีก20 50 โลอาจจะไปได้รถมันหนักอะไรวะ สงสัยมันหนักพวกเฟรมอะเนาะ พวกไอ้ตัว rack แล้วเนี่ยนะพวก rack หน้า rack หลังบังโคลนรถเป็น disc เบาะ แฮนด์หน้าเดี๋ยวใส่อะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะครับนะ ก็น่าจะ จริงๆถ้าถอดอุปกรณ์ทั้งหมดออกหมดเลยน่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 15-16 โลได้อยู่มั้งนะครับนะ อ่ะโอเควันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม มีความสุขกับการปั่นจักรยานออกกำลังกายส่วนเรื่องของอะไร ส่วนเรื่องของการแต่งรถเป็นผลพลอยได้นะครับ การออกไปเอารถออกไปแคมปิ้งหรือออกไปกางเต็นท์นอนหรือออกขับรถออกท่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ นะครับนะหลักๆคือสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ